มาจ้า เก็บลูกพลัมป่า ลูกพรุนป่า แล้วแต่สิเอิ้นเลยทุกคน แต่ว่าเกิดตามธรรมชาติจ้ะทุกคน เกิดตามธรรมชาตินะทุกคนนะ บ่ ปีที่แล้วดกดก ปีนี้บ่ค่อยดก ปีที่แล้วดกมาก ปีนี้โอ้โห ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาปีนอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ แต่ว่าปีที่แล้วที่เหมียวมานี่มันบ่ทันได้ มันจะหน่วยใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเหมียวมาช้ากว่านี้เนาะ อันนี้มันจะยังบ่ทันได้ใหญ่ดีปานใด เก็บไปดองจ้าทุกคน เก็บไปดอง เก็บไปดอง นี่ นี่ หน่วยบ่ค่อยงาม มาเบิ่งทางพี้ดู มีบ่ตรงนี้นะ มีอยู่ มีอยู่ โอ้ย พี้ พี้ทุกคน เห็นบ่ น่ะ หลายอยู่จ้า พู้น เห็นบ่ ของเทิงพู้น เต็มเลย มื้อหลังสิมาปีน มื้อนี้เก็บไปส่ำนี้ก่อน เก็บไป พอหอมปากหอมคอทุกคน เห็นบ่จ้ะ ซิมให้เบิ่งก่อน ส้มส้ม <laughs> ป๊าด ดกแฮงหม่องเนี่ย เห็นบ่ทุกคน ดกมาก พุ้น เทิงปลายมันพุ้นน่ะ เทิงง่ามันพุ้นน่ะ พุ้น ป๊าด พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ดกมาก พี้ อุ้ย พุ้นน่ะทุกคน จั่งใดจั่งสิเก็บได้บาดนี่ มันอยู่สูงปานนั้น หึ บอกหน่อยสิ เห็นบ่ เก็บไปดอง เก็บไปดอง เก็บไปดองนะทุกคน มาละ